อ่าหยอกกันเนี่ยได้ พอตอนเช้ามาก็มาหยอกกันตามเคย มานาจ๋า มานาน้อย เมฆน้อย เออ เล่นน้ำกันนั่นนี่แหละสองคนจุเพิ่น ดูกับป้าแหละเมฆน้อยกันเลย เมฆน้อยกับโตยาวยาวเลยพี่น้องเด็กน้อยมันเด็กน้อยซุมื้อนี่บ่มีคนเตี้ยดอกมีแต่คนสูงๆ เขาเจ้ากินนมเนาะพี่น้อง มัน อืมค่ะกันเลย มานาก็บ่กินข้าว จอย มาพี่ก็บ่กินข้าวเลยพี่น้องพ่นนะพ่นนะเฮ้ย มาพี่น้องเบิ่งเด็กน้อยแล้วแล้วก็สิมาเว้าอันนี้แล้วบัดนี้ มาเว้าเพื่อนเขามาอยู่มาอยู่มาเซาน้ำเพื่อนน้องเพื่อนหนุ่งนี่แหละ เออคางคกไปอยู่บ้านเขาน่ะ ซื้อในเด้อปลาแดกแป้งนัวผงชูรสชูรสว่าซั่น เป็นนมเป็นหยัง กูสิรายงานมึงเด้อบัดกูซื้อหยังกูสิรายงานมึง อืม เดี๋ยวกูสิรายงานมึงดอกอีสันดาน เดี๋ยวกูซื้อหยังกูสิรายงานมึงต่อไปนี่ฮะ เนาะ เนาะเอาได้ อืม อืม อยู่กับเด็กๆนี่แหละ จักแม่นสิมายากอิหยังกับกูกระดอกกระเดี่ยเนาะสิสู้จักเป็นหยังเนาะสู้จังสิมายากกับกูเนาะ กูจังบ่ได้ไปเฮ็ดหยังให้โคตรพ่อโคตรแม่สู้เนาะ ฮะ สู้บ่มักเบิ่งสู้ก็อย่ามาเบิ่งก็ใส่หัวหนีโลดกูบ่ได้ออนซอนแล้ว YouTube YouTube นั่น อยากเบิ่งก็เบิ่งบ่อยากเบิ่งกูก็บ่ได้ออนซอนแล้วสู้เห็นกูสนใจหยังบ่ฮือ เออ พากันหนีไปโลดกูบ่ได้ว่าดอก อืมถ้าสู้บ่มักนั่นสู้สิเข้ามาเว้าหยัง อืม กูก็สิเว้าดีเฉพาะคนที่เว้าดีนำกูเท่านั้นแหละคนเว้าบ่ดีก็หนีโลดใช้หัวหนีโลดอืม อย่ามาเบิ่งเถอะเบิ่งแล้วมันทรมานจิตใจสู้ๆก็อย่ามาเบิ่ง ชีวิตกูมันสิเป็นอะไรมันก็เรื่องของกู เออ อีขี้ทูอีตกอัพอีขี้ทูเออ ตกอัพก็สร้างกูดอกเรื่องของกูดอก อืม กูบ่มีมันก็เรื่องของกูมันไม่เรื่องของสู เออ กูมาอยู่นี่กูสิซื้อหยังบ่ซื้อหยังกูจะต้องมารายรายงานสุบ่ ถ้ากูบ่ซื้อนมลูกกูสิได้กินหลานกูสิได้กินบ่จังหวะจั่งซั่น ไปอยู่บ้านเขาซื้อในเด้อแป้งนัวผงชูรสกูซื้อห่อห้าหัวนี่ผงชูรสก็ได้ เออ กูซื้อแม้แต่สบู่ล้างหีว่าซั่นซะ แต่ยาซาหัวแล้ว แต่กูว่าหล่อนหลาย เออถ้ากูว่าลั่นว่ากูว่าบ่ม่วน กูบ่สำบายอยู่เด้อมื้อนี้เด้อกูปวดหัวอยู่เด้อนี่เด้อ เออ บอกไว้ให้ซะ ปานกูไปอยู่เฮือนพ่อเฮือนแม่ซุเนาะปานกูไปอยู่เฮือนพี่เฮือนน้องซุ เออเจ้าของเฮือนเขาเขาบ่ได้เว้าหยัง ขน้องกูบ่ให้อยู่กูสิมาอยู่บ่ซะ เออ กูน่ะอยู่ไสก็ได้กูสิบอกไว้ให้ บ่ได้ยากดอกหม้องอยู่หม้องเซาน่ะบ่ได้อึดหม้องอยู่ อืม คะแนนว่ามีเงินน่ะ ใจบ่ เว้า ครอบครัวแตกแยกกันก็แม่นสูนี่ ไผมันสิมาอยู่เฮือนคนเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์โดยที่บ่จ่ายบ่ซื้อหยังเลยของกูบ่ได้แม่นสันดานซุเนาะ ครอบครัวกูบ่ได้เป็นแบบนั้นเด้อ แนวอยากแนวกินเฮ็ดอยากเฮ็ดกินก็เฮ็ดซื้อไผซื้อมันแล้วแต่ผู้อยากเฮ็ดคลิปอิหยังก็ กินผู้ใดกินก็กินกินเหลือแล้วก็กินบ่อยากแล้วก็แล้วคือกูนี่กูก็กินแหน่บ่กินแหน่กูอยากกูไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมากินซื้อปิ้งไก่มานั่งกินผู้เดียวกูเฮ็ดคลิปกู เออ ก็เว้าไปเลยได้เมื่อวานนี่อืม ถ้าอยากหยังก็เฮ็ดกินเด้อกูบอก แม่นบ่ล่ะ กินไผกินมันแม่มอนเราอยากกินของเราเราก็ซื้อของเรามาเฮ็ดคลิปเรากูอยากกินของกูกูซื้อของกู เออกูจะไปเดือดร้อนไผได้เงินในกระเป๋ากูได้ เออ เงินกูบ่ได้มีดอกแต่กูก็พอได้ซื้อกินอยู่ อืม สำกูกับลูกกูนะกูบ่หิวดอก เห็นว่ากูบ่มีก็กูบ่หิว กูน่ะมานั่งอดข้าวอดน้ำเด้อกูสิบอกไว้ให้ เออ สูสิมาเดือดร้อนอีหยังซื้อบ่ซื้อบ่ปานกูไปขอเงินสูนี่ปานปานกูไปอยู่เฮือนสูนี่ สูบ่มักกูสูก็อย่ามาเบิ่ง กูสิเบิ่งมันเครื่องหูเครื่องตาสูหยังเบิ่งมันบ่ได้ใจสูนะมึงสิมาเบิ่งหาสแต็กหยังกะดอกกะเดี่ย เออ กูบ่ได้สนได้ชีวิตกูได้ สูสิเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดได้กูบ่ได้สนใจนะ เออ แต่มาเฮ็ดให้กูเลือดตกยางออกกูสู้ได้กูสู้ทุกชีวิตเลยได้กูบอกไว้ให้ เออกูบอกส่ำนั้นแหละ อีใดสิมาทำร้ายกูนะกูสู้ถึงชีวิตเลยนะกูบ่ได้รับรองความปลอดภัยชีวิตสู้คือกันนะ สิ่งที่สู้พากันเว้าใส่กูหั่นนะ เออ สู้อยากเสี่ยงกับกูก็เอาลองเบิ่งเลย ซ้ำคุกซ้ำตารางนะกูบ่ได้ย้านนะกูสิบอกไว้ให้ได้ ถ้าแม่นสู้สิมารังแกกูปานนี้นะ เออเวลากูด่าขึ้นน่ะ รับบ่ได้ อืม เราเงือดไหล เว้าใส่เขานะเว้าได้คือนางหานและสร้างเรื่องพี่น้องคอมเมนต์สร้างเรื่อง อ่า กูโทรหาผัวมึงกูโทรหาพี่เพชร พี่เพชรคุยกับกูไม่ได้เหมือนมึงพูดนะเพิ่นว่าเพิ่นสร้างเรื่องแม่น้องหาหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นโทรหาผัวข่อยว่าผัวข่อยน่ะบ่เอาข่อยแล้วกลับลาวมันพี่เพชรบอกว่ากลับลาวเที่ยวนี้ไม่มีวันเอาไม่มีวันคืนว่าซั่น เป็นพี่สังกูกับผัวกูบ่ได้เป็นนี่หยังกัน ให้มึงโทรมาแน่ชูแชทยังหาผัวกูน่ะกูเห็นเบิด คำว่าแม่นนะลินเพราะว่ากูกับผัวกูใส่ Gmail ตัวเดียวกัน กูบอกไว้ซะเด้อไอ้พวกคอมเมนต์มาในเฟซในในเฟซน่ะเห็นว่ากูบ่อยู่เฮือนน่ะเฟซสาวมนนั่นเราเป็นคนบ่อดบ่ทนน่ะกูเห็นเบิดน่ะ เออ ปากเราเราเป็นคนบ่อดบ่ทนเนาะเบาเพชรนู่นนี่นั่นน่ะที่มาคอมเมนต์หาผัวกูน่ะมันดิ่งอัน Messenger น่ะมันดิ่ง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 เข้าเครื่องกูเบิดอะฮะ ผัวกูคุยหยังกับไผกูเห็นเบิดอะฮะ เออ ใช้ Gmail ตัวเดียวกันเด้อจ้าสิบอกไว้ให้ซะเด้อ Messenger ใช้ตัวเดียวกันใช้เฟซอันเดียวกันเลยเครื่องผัวข่อยก็เครื่องข่อยนะ เออสิบอกไว้ให้ซะเด้อ ถ้าสิคุยหยังสินินทาข่อยกับผัวข่อยน่ะก็กรุณา ผัวข่อยแล้วบ่เล่าให้ข่อยฟังหรอกเพราะว่าข่อยเห็นเบิด ไผสิมาพิมพ์เว้าให้ข่อยนะเด้อ อืม Messenger ตัวเดียวกันเด้อสิบอกไว้ซะเด้อ อืมมึงอย่ามาตีอ้างดอกว่ามึงโทรหาผัวกูจังซั่นจังซี่นะ อืมบ่แน่นมึงบ่อายเว้าซะนะโอ้ยถ้ามึงไปพิมพ์หาผัวผัวผัวกูนะติ กูก็อยู่ในสายนั่นแหละคำว่ามันแม่นนะ อ่ะคนใดที่อยากคุยกับบ่าวเพชรเวลาเมียเขาบ่อยู่แล้วแชทหาหาผัวเขาทำท่าว่าอันอันนั่นอันนี้อันนี้อันนั่นนะเด้อกูเห็นบ่เด้อกูบอกไว้ซะเด้อ อ่า กูบ่เว้าซื่อๆ อืม ของบ่ถือกับตัวเอง อืม สู้แต่แม่นสู้มักปั่นมักป่วนนะเนาะ ผัวกูบ่เอาอ่ะสันมันพี่เพชรเขาบอกเขาไม่ได้เอามึงแน่ มึงอย่ามามโนเลยมึงอย่าพูดใช้มึงอย่าใช้คำว่าผัวนะมึงอย่าเรียกว่าผัว อ่ะ เอิญอย่างสัตว์ที่รักบอกที่รักเพชรเอ้ย เออที่รักบอก เออ เดี๋ยวกูสิเมื่อยเลยนะเนี่ยนี่พอดีกูอาจสิโผล่มาแรงเนี่ยให้รู้จัก แล้วแต่อารมณ์กูนะมีผู้ใดห้ามกูนะกูอยากเมื่อกูก็เมื่อ ถ้าสู้แน่จริงอะสู้ขึ้นมาสู้รันบ่ผัวกูบ่เอากูนะไปนะแม่ไปนอนในเฮือนกูนะไปนะแม่กล้าบ่ล่ะกูจะไปเหยียบคอหอยมึงหอดเฮือนนะไปนะแม่ โอ้ยจะแม่นใส่ลายใส่ไฟ อันซุ่มผู้เฒ่าผู้แก่อันพิมพ์หาผัวกูหั่นเด้อกูเห็นเด้อในเฟซนะ อันเว้าพื้นกูนะ เออ เพิ่นคิดว่าอันพิมพ์หาผัวเขาในเมียเขาสิบ่เห็นได้เนาะ เออบ่ฮู้จักซาแมสเซนเจอร์เขาใส่ตัวเดียวกันโทรหาบ่าวเพชรก็ซ้ำโทรหาข่อยถ้าบ่าวเพชรหับคือบ่าวเพชรหับถ้ากูหับก็คือกูหับ บอกไว้เลยกูกับผัวกูน่ะใส่เมสเซนเจอร์ตัวเดียวกันบอกไว้เลยนะ Facebook นะใครสิไปพิมพ์เบ้าทุทิศแสดงใส่กูน่ะเห็นเบิดเอาแนวบดีพิมพ์กลับด่านี้เด้ เออ นินทากูกว่านินทากูน่ะ ซื้อเด้อแบบปลาแดกแป้งนัวโอ้กูถาพอว่าแมงมาซื้อให้ เออ นมเนมกูถาโคตรพอโคตรแมงมาซื้อให้ลูกกูนี่ อืม เอาละขี้ข้านเบ้าพี่น้อง ปวดหัวอยู่นี่บ่สำบายแล้วข่อยก็ได้ เออ เป็นไข้ ตามนี้แหละเด้อ ธรรมดากูใกล้สิตายแล้วบ่เออ ตายพร้อมพ่อพร้อมแม่มึงเลยกูน่ะบ่ตายง่ายดอก